บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด อยากจะมีรถขับ หรือจะรับเงินสดกลับบ้านต้องลิสซิ่งกสิกรไทย ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท หกสิบสอง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณ แล้วก็ถึงช่วงที่เรารอคอยครับผม นี่ก็เฮงๆก็รอคอยเหมือนกันช่วง Mashowman ครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาดูหนุ่มคริสโชว์กันว่าวันนี้เนี่ยเขาจะมีดีแค่ไหนครับผม
อ่ะถ้า เสียเวลาโชว์เลยครับ
โชว์กันเลยนะครับ
ครับผม
อืมอ๋อนี่เป็นกลเกี่ยวกับพวงกุญแจ
นี่นะครับ
อ่
ใช่ไหมครับ
ผมไม่ใช่ครับผมหยิบขึ้นมาเดี๋ยวผมนึกว่าหายไปไหนตอนแรก
า อ๋อ
นี่ครับพวงกุญแจอ้าวไม่ผมจะหยิบให้ดูว่านี่มีรูปคุณพ่อผมอยู่นี่ไง
เก็บไว้ อ๋อ คุณ อ๋อคุณพ่อสวัสดีครับ
อ๋อ
นี่ครับนี่ครับเห็นไหมกล้องเห็นไหม
เออคุณพ่อนี่
อ่
เออเห็นเห็นนะ
มีไพ่ด้วยมีไพ่อันหนึ่ง
า
เอ
อ่
นี่เห็นไหม
อเนี่
าโอ
นี่
ยคุณพ่อ
เคครับ
มีไพ่
อยู่
ใส่ไว้อันหนึ่ง
อ๋อโอเคอยู่ที่กระเป๋าเออใช่
อ๋อ อ๋อครับ
อ่าในกระเป๋านี่เพราะว่าทุกครั้งที่ผมแสดงผมต้องหยิบขึ้นมามาดูแล้วแบบเป็นกำลังใจในการ
อืม อืม อ่
อ๋อ
แสดง
โอเค
า
เอางี้ดีกว่าไหนๆก็หยิบขึ้นมาแล้ว
เออ
ครับ
เอ่อแบมือหน่อยครับ
ครับผมได้ครับ
เดี๋ยวผมวางไว้อย่างนี้เอามือเอามือปิดไว้ครับ
เอามือข้างปิดเลยนะฮะโอเคได้
เอาปิดไว้อย่างนี้เอาไว้ก่อนนะครับอย่าขยับนะครับ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวพอผมกรีดไพ่อย่างนี้
ครับ
คุณเฮงเฮงบอกคำว่าหยุดตรงไหนก็ได้
ได้ได้ได้ครับ
โอเคไหมครับเริ่มครับ
มา หยุด
เปลี่ยนใจไหมครับ
ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนใจเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ
ครับ
อ่ะดูนะครับอย่าให้ผมเห็นนะครับอย่าให้ผมเห็น
อ่าโอเคโอเค
อ่ะโชว์โชว์คุณนิกด้วยโชว์กล้องด้วย
อ่า
นี่ครับนี่ครับ
โอเคไหมครับ
โอเคนะครับ
ครับผม
อ่า
อ่าโอเคครับ
คราวนี้ให้ดูว่าในนี้ มีหลายๆเลขหลายๆเบอร์
ครับผม
อ่ะผมขอไพ่หน่อย
อ่าครับ
ผมจะเปิดดูไพ่ อันนี้เป็น คิง
คิงครับโพธิ์ดำ
ดำ
โอดำครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับถูกครับ
อ่าตะกี้นี้ผมควรจะคนปิดเอาไว้
อ่าถือไว้ครับถือไว้
ครับผม
อ่าเราลองลองเปิดแบมือครับแบมือข้างหลังเนี่ยคุณพ่อผมเขียนเอาไว้
ครับ
อืม
คุณจะได้โชคกับไพ่ที่เลือก
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
เห็นไหม
อ๋อ
จำได้ไหมครับตะกี้นี้ที่ผมให้กล้องดูว่าคุณพ่อผมมีไพ่เหน็บอยู่
ครับ
อ่าใช่
แต่ไพ่นั้นมันคว่ำอยู่
ใช่ใช่ความอยู่
ครับ
ใช่แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือ
เฮ้ย
เป๊ะครับคุณผู้ชม
เฮ้ย
คิงโพธิ์ดำเหมือนกันครับ
จริงๆคิงโพดำเนี่ยขึ้นไปอยู่บนกระเป๋าเสื้อ คุณพ่อของ
คุณพ่อตอนแรกความอยู่ไง
หนุ่มคริส
ตอนนี้เปิดมาแล้วโอ้โหแค่โกนี้
เออ
เห็นไหมครับ
ผมก็ขนลุกแล้วเนี่ย
เฮ้ยโหย
โอ้
คือไม่เคยไม่เคยโดนแบบนี้กับตัวเองอะนะพอโดนกับตัวเองแล้วก็ช็อกเหมือนกัน
เออขนลุกไปเลยนะครับคุณผู้ชมอ่าโอเคนี่คือคนแรกที่อ่าโชว์ไปก่อนเลยนะครับโอเค
โอ้โห ครับผมขอบคุณครับ โอ้โหต้องบอกเลย
อ่า
ถือครับตัวตัว
ว่าสุดยอดมาก
ขอบคุณครับ
ขอ กลต่อไปครับผม
คราวนี้เรามาเปลี่ยนเป็นแนวอ่าเขาเรียกคนกระแสจิต
อ่า
อันนี้อ่าที่ว่าด้วยเรื่องช้อนและส้อม
ครับผม
อ่าชอบอันไหนครับชี้หนึ่งอันครับ
นี่ชอบนี้ครับ
อ่าถือไว้ครับ
อ่าถือไว้ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวจะเล่นช้อนให้ดูก่อน นี่ เดี๋ยวผมจะทำให้ช้อนอันนี้มันงออ่าเดี๋ยวลองตรวจเช็คดูก่อนว่ามันแข็งไหมครับ
โอเคครับ นี่ครับ
แข็งแข็งแข็งโอเคอ่าโอเคครับ
แข็งแน่นอน
โอเคช้าๆนะถ้าเล่นเร็วเดี๋ยวจะดูกันไม่ทันบอกแล้วจับแบบนี้ค่อยๆถู
อืม
ค่อยๆขึ้นมา
เฮ้ย
นะครับมันจะค่อยๆเริ่มอ่อนลงนิดนึง
อืม
แต่เดี๋ยวยังเห็นกันไม่ชัด
อืมไม่ชัดไม่ชัดไม่ชัด
ไม่ชัดให้ดูอีกทีช้าๆแบบนี้นะครับ
ช้าๆครับ
มันจะค่อยๆขึ้นมาแบบนี้ชิว
เฮ้ย งอแล้วครับท่านผู้ชม
อ่อนลง
โอ้เยอะกว่าเดิมแล้วครับ
โอ้ย
อ่า นี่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  อ่ะลองตรวจเช็คดูก่อนครับว่ามันยังแข็งอยู่ไหมครับ
เออ เออมันก็แข็งนี่เออดันกลับก็ไม่ได้เนี่ย
ใช่ไหมไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ที่พี่เขาให้จับคือแข็งมากนะคืองอไม่ได้แน่นอนอ่ะ
เออแต่มันงอได้อ่ะ อืมเนี่ยแหละพี่ เออไม่ได้อ่ะ
อ่าคราวนี้จะให้มันมากกว่านี้นิดนึง
อืม
มากกว่านี้อีก
แบบนี้
มีเยอะกว่านี้อีกเหรอ
ขยับแบบนี้ครับชึบ มันจะค่อยงอลงมาแบบนี้
โอ้แข็งมากท่านผู้ชม
อืม
ดูดิ
อืม
ไม่แตกอ่ะ
ถ้าแกว่งธรรมดาคงไม่แบบนี้นะ
อ่ะอันนี้ลองลองเป็นซ่อมดูลองเป็นซ่อมอ่ะลองลองตรวจ
ใช่ อ่ะ
อ๋ออ๋อตัวตัวเช็คทีดิ
เช็คดูก่อน
อ่ะให้เฮงตรวจบ้างเมื่อกี้เฮงตรวจไปแล้ว
อืม ไม่มีไม่ได้ไม่ได้ไม่มี
คือไม่งอแน่นอนยังไงก็ไม่งอ
อ่า เดี๋ยวบางท่านสงสัยว่าเอ๊ะมันงอได้ยังไงเดี๋ยวผมทำช้าๆให้ดูเลยว่ามันงอลงมาแบบนี้นะครับหนึ่งสองสาม ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้
โอ้
ย
เก่งเหนียวไปหมดแล้วเนี่ยโอ้
ผมบอกก่อน บอกก่อนยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นไงเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งอ่ะคราวนี้
ว่าดิเออ
โอเคครับ
ดูดิทุกท่านจะเห็นว่ามันงอลงมาแบบนี้ครับช้าๆจะจะเลยหนึ่งสองสาม
ครับผม
ทำมือทำมือขึ้นมาอย่างนี้ทำมือขึ้นมาครับหนึ่งสองสามได้ครับดึงขึ้น
ผมดึงผมดึง
เห็นไหมครับงอแล้วครับขอบคุณครับ
อ่ะ เอา
เอ่ออันนั้นคือคิดมันหักลงนะใครก็ทำได้
เอาใหม่เอาใหม่ขออีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมดัดดัดคืนกันแป๊บหนึ่งเอา
เอาใหม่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 
เออ
ให้ตรงๆกัน อ่ะเอาแบบนี้
อ๋อ
ครับ
รบกวนแบมือหน่อยคุณมิ
ครับผม
อ่ะฝั่งนี้
มาฝั่งนี้
เดี๋ยวผมอ่านนี้แล้วกันเอากำไว้ครับมือกำไว้ไม่ต้องแน่นมากนะครับประมาณนี้
อ๋อโอเคครับ โอเคครับ
ช้าๆนะครับผมจะดีดนิ้วค่อยๆบิด
ครับ
เอามือรวมๆนิดนึงอ่ามันจะค่อยๆหมุนหมุนหมุนแบบนี้นะครับแล้วมันจะเป็นเกลียวขึ้นแบบนี้
อืม
เฮ้ย คุณคิดครับ
รบกวนลองบิดคืนดูครับเดี๋ยวเอ๊ะทำไมบิดได้หรือเปล่า
คุณคิดครับผมจะแทงคุณเป็นสี่รูแล้วครับ
โอ้โหเป็นไงครับคุณผู้ชม
คือนี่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 ท่านผู้ชมดู
มันบิดเป็นเกลียวนะครับ
บิดเป็นเกลียวจริงๆนะดูสินี่นี่นี่
อืม
เห็นปะ คือเมื่อกี้ยังตรงๆอยู่เลยนะ
อืมพอหมุนหมุนหมุนปุ๊บกลายเป็นเกลียวแล้วอ่ะ
ใช่
โอ้
โอ้เก่งนะ
อ่า อ่ะ
อย่างที่บอกนี่คือมายากลนะไม่ใช่พลังจิต
ครับผม
อ่านี่คือมายากลนะ
อะไรนะ
อ่าเป็น
ครับ
อ่า
เป็นการแสดงแขนงหนึ่งเท่านั้น
ครับผม
ครับผม
อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับการล่องหน
ลองหน
ล่องหนเหรอครับ
อ่าให้ดูก่อนว่าในนี้ผมมีลูกเต๋าอยู่หนึ่งลูก
อ่าใช่ครับ
อ๋อโอเค จะอยู่ด้านนี้
อ่า
นี่ลูกเต๋าอันนี้
ครับผม
ครับ
เอาออกมาให้ดูก่อนอันนี้
ครับ
ไม่มีอะไร
ครับ
ครับ
ปิดเอาไว้ก่อนวางไว้ช้าๆ
ครับ
เอาลูกเต๋าอันนี้ ใส่ไว้ในกระเป๋าก่อน
อืม
ไม่มีในมือ
ครับ
ไม่มีอะไรซ่อนอยู่ในนี้
ไม่มีครับ
ครับผม
อืม
เอานิ้วเข้ามาเขี่ยๆดูได้ครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ
โอเคครับ
ปิดเอาไว้แบบนี้
ครับผม
อ่า ผมวางไว้ตรงนี้ก่อน ดูดีนะครับ เอาลูกเต๋าขึ้นมาก่อนลูกหนึ่งจะใส่เข้ามาในนี้นะครับ
ครับ
ชึบ อยู่ฝั่งไหนครับ
อืมอยู่ฝั่งฝั่งนู้นครับฝั่งคุณนิกครับ
เอาละ ฟัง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 ผมครับฟังผม
ฝั่งนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ครับ
ผมจะให้ลูกเต๋านี่หายไป
ฮะ
แต่ที่ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าผมใส่เข้ามา
ครับ
เออ
จะหายไปครับ
เออ
เฮ้ย
เห็นไหมครับ
อืมหายไปแล้วครับ
เฮ้ยหายไปจริงๆ
บางท่านสงสัยว่าเอ๊ะมันอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า
อ่าอยู่ฝั่งนี้แน่เลยเนี่ย
เออเออ
เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกัน
เออ
ดีดนิ้วไปหนึ่งทีมันจะหายไป
อืม
เห็นไหมครับ
เอา
เออใช่เห็นไหมคุณผู้ชมเออ
อ่า
หายไปไหนอะ
สงสัยไหมครับ
สงสัยครับ
สงสัยครับ
สงสัยเอฟอยู่ฝั่งนี้อีกหรือเปล่า
เออ
อ่าฮะ
เอาใหม่เดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ให้ดูอีกที
เออ
ไม่ โอเคครับเห็นไหมครับ
เอา
เออมันก็ไม่มีเลยทำไงนะ
เออ
แต่ถ้าพิเศษกว่านั้นครับผมจะเปิดให้ดูครับว่ามันหายไปครับ
เออ ทำไงครับ อ
เฮ้ย คือืเปิดสองข้างก็ไม่มีนะ
ม หายไปทั้งสองข้างครับ
แต่ว่าทุกคนดูไม่ทันใช่ไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม
ผมยังไม่ได้ใส่เข้าไปครับมันยังอยู่นี่
เฮ้ย
เออ
เอาละครับ มันเป็นกันซะอย่างนี้แหละครับ
นี่นะครับมายากลนะครับคุณต้องตามให้ทันนะครับ
นี่คือเป็นมายากลแขนงหนึ่งเท่านั้นนะครับ โชว์ของเรายังไม่หมดแค่นั้นครับผมเรายังมีโชว์ต่อใช่ไหมครับคริสครับ
ครับผมผมวันนี้มันจัดมาเยอะเลยครับ
โห
อืม
อ่า
จัดหนักเลย
ดีมาก
นี่ก่อนอื่นก่อนอื่นผมบอกก่อนเขาเรียกว่าสมาร์ทโฟนกำลังมาแรงเลยนะใน
อ่าครับผม
อืม
ยุคนี้นะก็
ซิปโป้
ซิปโป้
อืม
ครับผม
อ่า
ไฟแช็ก
ใช่ปึ๊บเปิดแล้วจุดไฟได้แบบนี้
อ๋อ
อ่าเป็นแอปเป็นแอป
โอเค
อ่าปิดปึ๊บอ่ะรบกวนถือไว้ก่อน
อ่า ครับผมได้ครับ
นี่ให้ดูก่อนผมมีนี่เชือกกับอันนี้
ครับ
อืม
กระดาษธรรมดาครับลองเช็คดูก่อน
อืมกระดาษธรรมดาครับคุณผู้ชมครับ
ไม่มีอะไรซ่อนอยู่
ไม่มีอะไรครับ
ผมกระดาษมาพับไว้อย่างนี้ ปึ๊บหนีบไว้ โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดไฟให้ผมนิดนึงครับ เหยียบขึ้นมาปึ๊บ
จุดไฟด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าจุดไฟแล้วครับ
อ่านี่
โอเคครับ
เห็นก่อนอ่านี่ท่านคิดว่าไอ้ไฟอันนี้มันร้อนหรือเปล่าลองเอามืออังๆดูครับร้อนไหมครับ
ไม่ร้อนเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ร้อนครับ
ไม่ร้อนเหรอครับ
อืม
จริงๆแล้วไฟมันร้อนครับก็มาจุ่มอย่างนี้แล้วมันถ้าเกิดไฟกับกระดาษมันโดนกันจะเป็นยังไงครับ
อื
ว่าเอ้า
ม
มันก็จะติดได้แบบนี้ครับ
โอ้ยมันจุดได้จริงด้วย
แต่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 ว่าไม่ร้อน
อ่า
อ
นะ
ื
อ่านี่เป็น
มสุดยอดสุดยอดสุดยอด่
วาเป็นมายากลแนวเอ่ออิเล็กทรอนิกส์เป็นรุ่นใหม่อ่าอัน
อ่า
อ๋อก็
นี้
โอเค
ตื่นเต้นกันไปนะ
อ่า
อืม
อ่ะอันนี้มาถึงกลไพ่อีกอันหนึ่ง
อ่า
ครับผม
อ่าอันนี้เป็นกลไพ่ที่ต้องบอกว่าต้องใช้ความเร็วนิดนึงนะครับ
อืม
ครับ
ช้าไม่ได้เลย
อืม
อืมถ้าช้าแล้วช่วงนี้อากาศมันเดี๋ยวฝนตกบ้างเดี๋ยวหนาวบ้างทุกอย่างมันอาจจะ
เออ
เปลี่ยนแปลงบ่อย
ใช่ครับมันอาจมันจะหดตัวได้
อืม <laughs> มันคนละอย่างกันครับที่คุณพูดไม่ใช่ไพ่แล้วครับ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเลือกเลือกไพ่ให้หน่อยนะครับอ่า
อ่าเลือกไปไหนก็ได้ใช่ไหม
ครับผม
อ่าไปไหนก็ได้อ่ะ
เอามาสักใบหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาใส่กล่องเอาไว้ก่อน
อ่ะ อืม
นะ
อ้าวแล้วทำไมกล่องเล็กแล้วอ่ะ
เอา
อ่ะผมบอกเลยไงว่าต้องรีบหน่อยถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหดตัว
อืม
เอา
เอาแล้วมันจะใส่ยังไงล่ะคะเนี้ย
ก็ โอ้ยเผลอแป๊บเดียวก็ไม่ทันเหมือนกัน
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
โอเค
เออไม่เอาละ
ใหม่เอาใหม่
โอ้ไม่อดใส่เลย โอ้ย
เอาอย่างนี้
ครับผม
เดี๋ยวผมจะกรีดไพ่แบบนี้ชื่อ พูดคำว่าหยุด
ครับ
ตรงไหนก็ได้นะครับ
ครับ
เริ่มครับ
หยุดครับ
อ่าเร็วเร็วเร็ว
ไม่ทัน
เร็วหน่อย
เลยนะครับหนึ่งสามเริ่มครับ
หยุด
ขอเร็วเลยนะครับหนึ่งสอง
หยุดอย่า
ยังไม่ได้เปลี่ยน
ยากครับเออไอ้นี่ก็รีบ
โกช้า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 
โอ้
อ่ะให้ดูกันอีกทีหนึ่ง
โอเคครับ
ผมลืมเลยเห็นไหมเนี่ย
เออ
ให้ดูกันนี่มีไม่ซ้ำกันหลายๆเลขหลายๆเบอร์อ่า
โอเคครับ
ปุ๊บเดี๋ยวพูดคำว่าอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ
ครับ หยุดครับ
เปลี่ยนใจไหมครับ
ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนใจนะครับอ่ะถือไว้ก่อน คราวนี้จะให้เซ็นชื่อ
เอ้า
นี่เป็นไง
เซ็นชื่อที่ข้างหน้าไพ่เลยครับเอาไงไงหน้า
อ๋อหน้าไพ่เลยครับ
หน้าไพ่เลย
ไพ่เลยครับ
โอ้ตายแล้วทั้งชีวิตนี้ไม่เคยเซ็นชื่อเล่นกลเลยนะ
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เราพูดกันตรงๆเลยนะ
เสร็จเลยเสร็จเลย
อ่ะ
อ่ะเต็มที่เลย
อ่าโอเค
นี่ครับ เซ็นชื่อนี่ก็ไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่เลยโอเคครับเรียบร้อยครับ
อ่า ลบไม่ได้แล้วแสดงว่าใบนี้ก็จะมีใบเดียวในโลก
อยู่ในโลก
ใช่
เออ
ให้ดูก่อนอ่า
ที่มีลายเซ็น
อ่าลบไม่ได้ลบไม่ได้
ลบไม่ได้นะครับ
อืม
ให้ดูก่อน
ครับ
เออ
ยังเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไพ่ไม่มีแบบ
เออไม่เปลี่ยนไม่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 เปลี่ยนนะ
ครับผม ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม
อ่าไม่มีซ้ำกันเดี๋ยวจะเอาไพ่เสียบเข้ามาประมาณกลางๆสำรับ
อืม
ครับผม
ถ้าผมดีดนิ้วทีนึงเนี่ยไพ่มันจะวิ่งขึ้นมาข้างบน
ครับ ฮะ
อืมมันจะเป็นไปได้ไงจะวิ่งขึ้นมาได้ไง
มันจะเออใช่มันจะเป็นไปได้ยังไง
เปิดให้ดูก่อนว่ามันจะวิ่งขึ้นมาแบบนี้
เอ้า
โอ
เดี๋ยวอาจจะดูกันไม่ทันนะครับเอาช้าๆอีกทีหนึ่ง
้
อันนี้ กลางๆประมาณตรงนี้ชึบ
อืม สอดเข้าไปนี่เห็นเห็นนะเห็นเห็นนะ
โอเคไหมครับ
ปึ๊บนะ
เอานิ้วโป้งครับเอานิ้วโป้งนี้ครับดันเข้ามาครับ
เอ
เห็นเห็นนะเออ
เห็นเห็นเลย ยังไงก็ไม่ขึ้นมา
ดีดนิ้วหนึ่งทีก็จะขึ้นมาข้างบนอ่ะเหรอรบกวนเปิดดูหน่อยครับ
อืม
พี่เอาจริงเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่า
ขึ้นมาแล้วคุณผู้ชม
มาตอนไหนอะ
สุดยอดครับเออเร็วจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โ
เออครบไม่ได้
อ่า
ห
ครับพวกนักมายากลนะ
แต่จะให้พิเศษกว่านั้นอีก
เร็วจริงๆครับ
ผมจะค่อยๆเล่น
เออ
ช้าๆเดี๋ยวคราวนี้รัดไว้ก่อน
มาช้าๆเลย
เอา
อ่า
หนังยางเข้ามา
อืม
รัดไว้ด้วย
ครับ
ฟึบอ่าฝั่งนี้ให้มันพิเศษกว่านั้นเดี๋ยวคุณเฮงๆรบกวนเซ็นชื่อนะครับ
ครับ อ้าวมาอีกคนหนึ่งมาอีก
เซ็นตรงนี้เลยนะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผมเซ็นชื่อเลยครับ
คนหนึ่งมาอีกคนหนึ่ง
อืม อ่า
โอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคให้ดูก่อนนี่มีคราวนี้มีสองลายเซ็นเลย
อ่า
โอเคนะครับ
ครับผม
นี่แป๊บนึงเอาหนังยางออกก่อนเสียบไม่ได้
เอา
ลืมไป
เออโธ่อะไรเนี่ย
แม่
เสียบมาวางกลางแบบนี้ชึบเข้ามา
เสียบเข้าไปปุ๊บ
ให้ดูก่อนว่าด้านบนเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับผม
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่
ออกไปเลย
เอาออกไป
แน่นอนไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่แน่นอน
ด้านล่าง ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่แน่นอน
ช้าๆออกไปเลย
ครับผม
อืม
เดี๋ยวคราวนี้ผมจะวางดูดีๆนะครับช้าๆวางไว้ตรงนี้
อืม
แบมือสองข้างครับสองคนแล้วครับ ประกบไพ่ไว้อย่างนี้ครับ
อืมมือผมสองคนนะ
มาปิดไว้ ครับผมปิดไว้
อืมโอ
อ่า
อย่างนี้นะครับ
เคครับโอเคครับ
ดีดนิ้วหนึ่งทีไพ่จะขึ้นมาข้างบน
ครับ
ปิดไว้ก่อนนะครับช้าๆนะครับแต่ที่พิเศษกว่านั้นเนี่ยมันมีไพ่อยู่ใช่ไหม
ใช่
ผมทำให้ไพ่นี้หายไป
เฮ้ย
ดีๆนะครับหนึ่งสองสาม ไพ่หายไปแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ทันอ่ะ ขออีกทีได้ไหม เฮ้ย
หายไปไหนอะ
หายไปแล้วจริงๆนะท่านผู้ชม
โอ้โหเป็นไงสุดยอดไหมครับ
นี่ครับ
โอ้โห
คุณผู้ชมนี่ตบมือตบมือ
ตบมือให้เลยสุดยอดจริงๆนะ
ชุดนี้คืออะไรครับคุณคิดครับ
ครับผม
ชุดนี้ผมต้องบอกกันว่ารู้จักเดวิดคัปเปอร์ฟิลด์ไหมครับ
รู้จักครับ
โอ้โหแน่นอนเราต้องรู้จักกันอยู่แล้ว
นี่แหละครับ
อืม
ชุดที่แบบสร้างชื่อเสียงเลยการเสกเทพีเสรีภาพให้หายไป
อ่ะ
อย่าบอกนะว่าน้องคิดทำได้
เดี๋ยวผมจะเสกมาที่นี่เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เทพีเสรีภาพ
พูดเป็นเล่นคิด
แต่เดี๋ยวผมจะย่อส่วนมาเหลือแค่นี้
เอา
พอใช้ไฟฉายโดเรมอนย่อส่วนมา
ถ้ามาอันใหญ่มันจะไม่มีที่วางสิ
เออเออเดี๋ยวไม่พอตัวนี้
อ่า
ใช่ใช่ใช่มาไม่
เตี้ยไป
ใช่ครับ
พอแน่นอนเราย่อ
อ่าเอา
อ่ะ
ส่วนมาให้
มาย่อส่วนเอามาย่อส่วน
ย่อส่วนมาให้ดูก่อนผมมีเป็นอันนี้เป็นพลาสติกสองอัน
ครับ อืม ครับผม
วางไว้แบบนี้ก่อนอันแรก
อืม
ชึบแบบนี้
ครับผม
ครับผม
ในนี้ไม่มีอะไรซุกซ่อนอยู่
เออ
ครับผม
เอานิ้วล้วงเข้ามาได้ครับ
ไม่มีไม่มีครับเออไม่มีครับ
ไม่มีอะไรซ่อนอยู่ลองล้วงเข้ามาดู
ไม่มีครับไม่มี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 
ไม่มีนะครับอันนี้ผมวางไว้แบบนี้
ครับ
ปิดเอาไว้ก่อนแล้วคนจะเห็นว่ามันข้างในไม่มีอะไรซ่อนอยู่แบบนี้
ครับ
เออเออไม่มีไม่มีไม่มี
ใช่ไหมครับ เห็นไหมเห็นเห็นทะลุไหมข้างหลัง
เออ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  เออไม่มีไม่มีไม่มี
อืม เออไม่มีอะไรเด้อ
ก่อนอื่นแบมือหน่อยครับ
แบบมือครับ
วางไว้อย่างนี้ดีดนิ้วหนึ่งทีเทพีเสรีภาพจะเข้ามายืนในนี้
เดี๋ยวบอก มันง่ายไปมั้งแค่ดีดมือเนี่ยเออ
เออใช่มันง่ายไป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 
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเทพีหรือยัง
ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย
ดูดีๆเลยครับหนึ่งสองสาม
ไหน เฮ้ย
มาแล้วครับคุณผู้ชมเทพี
งงไหมครับ อย่าว่าแต่ท่านผู้ชมงงครับ พิธีกรตอนนี้ก็งงเหมือนกันครับ มาจริงๆนะท่านผู้ชม
อ่า นี่แหละ
โอ้โ
อืม
อ่า
ห
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดตบมือเลยต้องบอกว่า แต่ว่าอันนี้ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาธรรมดา ใช่ผมบอกเลยว่าธรรมดามากการสร้างเสรีเสรีภาพผมเนี่ยนะครับไม่อยากจะคุยผมอยากคือผมก็ศึกษามาทางนี้เหมือนกันนิดนึง
ใช่ เอาว่ามาว่ามา
เชื่อไหมครับผมเนี่ยสามารถรถเนี่ยผมจอดไว้หน้าบ้านสามเดือนแล้วนะครับหายครับ
ทำไมครับ นี่คุณไม่ได้ผ่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมไม่ได้ผ่อนแล้วครับ
โอ้ยคุณ
ไฟแนนซ์ยึดไปครับ
อ๋อไฟแนนซ์ยกไป
ครับผม
อ๋อคือคุณไม่ได้เสก
ไม่ได้เสกครับ
อ๋อไอ้ที่คุณมาซะดีเลยนะแต่
ไฟแนนซ์เสกครับ
อ๋อไฟแนนซ์เสก
เอาไป
ครับผม
เรียบร้อย แต่ว่ายังไม่หมดแค่นั้น
เออ
เดี๋ยวเราจะลาลาเบรกนี้กันแบบโหดๆเลย
เบรกนี้ แบบไหนอะ
คือว่าเราจะหายตัวไปสามคนเนี้ย
แบบมายากลไงเอาเออดีๆหนึ่งสอง
เออเนี่ย ก็คือว่าเนี่ยคือคุณคิดมาเดี๋ยวคุณคิดจะเสกเราไปหมดเลย
หายไปเลยนะ เออหนึ่งสองสามแล้วก็หายตัวไปนู่นเลยนะอ่ะ
โอเคนะ ใช่เดี๋ยวให้คุณคิดนับหนึ่งสองสามแล้วคุณคิดพร้อมแล้วคุณคิดนับเลย
อ่ะมา
นับสามสองหนึ่งได้ไหม
ได้ครับอยากจะทำอะไรก็
แล้วแต่ แล้วแต่คุณเลยโอ้จะไปย้อนสอนทำไมเนี่ย
โอ้ย
หนึ่งสองสามก็ได้ไม่สามสองหนึ่งอ่ะ
โอเค อ่ะงั้นเต็มพร้อมนะครับ
ครับผม
หนึ่งสองแต่พอสามแล้วหายเลยนะ
เออเอาดิโถ่เอ้ย
โอเค โอ้ก็ชอบตรงนี้แหละ
โอเค หนึ่งสองสาม
Don't, don't bring me down. Don't, don't bring me down, down. Don't, don't.